สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะ วันนี้กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิกสาวลาวแฟมิลี่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่กันอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องเลย อยู่ไฮอยู่หน้ากับบุมีอย่างไรเนาะคอยคำยามแรงสามีกายสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาหางมหอยพี่น้องเลย หางมหอยในหนองบนที่เฮาเคยงมตั้งแต่ตะกี้พุ่นแหละเนาะ นี่ในหนองเฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวเราก็ไปถาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สาวมิกก็สิได้หอยบ่เนาะ สาวมิกมางมหอยพี่น้อง ผู้หัวกะ กินลูกเขาอยู่หนองพู้นเนาะ งมหอยเซอรี่งมหอยจูบพี่น้องเอ้ย เฮาไปงมกันเลย ผู้หัวกับผู้กินลูกเขาอยู่หนองพู้พี่น้องเอ้ย บ่ำมือบ่ำอยู่เนาะ ลูกเขาปง ตอนนี้กายามแรงพี่น้อง มาหางมหอย งมหอยสลีไปก้อยก่อนเนาะ ว้าดเนี่ยพี่น้องแมงอันนี้ค่ะ ขามาถึงหัวพอดีเลย แมงอันนี้ตัวบ้าใหญ่ๆบางคนก็กินในแมงเนาะแต่สามีญาติในแมงอันนี้ จะกระเจ้าเอิ้นแมงอีกค่ะ ง่วงก็สิตื่นเลย มีมักซีดาซุกบ่เนาะผู้น่ะอ้อ ซีดาซุกบางใหญ่หนึ่งมาลีน มีสามีกับมากับน้องมาลีน น้องมาลีนแก้ผ้าหมดเลย ว้ายน้ำเย็นขนาด
จ่ายเลยลูกมา น้ำ
ป๊าดลงน้ำน้ำเย็นขนาดพี่น้องเลย ว้าว น้ำเย็น มามาทุกคนลงมืองมหอยเนาะ ว้าว แหกมันก็ถือหอยเน่า หอยเน่าปักใหญ่ๆเลยอ๋อ หอยจูบพี่น้อง นี่ มันอยู่ไกลเนาะบ่เห็นสามีตั้งกล้องไว้พี่น้องเลย งมหอยงมหอย ว้าว เสี่ยวกับซามมาได้เนาะ ขู่มันบ่อยู่เลยนี่ หางมหอยพี่น้องเลย นี่ตัวนี้ก็หอยจูบหน่วยใหญ่ๆเลย บ่ฮู้ว่าในกล้องเห็นบ่เนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ อันมานี่ก็บ่เคยเห็นบ่มาเห่าอยู่เนาะ งมหอยจูบค่ะ ต้องคั่นไปในขี้ดินเนาะในขี้ตมพี่น้องเลย มันอยู่ในขี้ตม นี่ ว้าย ว้าสองหน่วยนี้บักใหญ่เลยพี่น้องเลย นี่ หน่วยใหญ่ๆเลยนี่ ป๊าดคักขนาด โอ้โอ้ หอยเน่า นี่จะหอยเน่าหลาย นี่ ป๊าดมีแต่หอยเน่า ไม่หน่วยดีหน่วยเดียว งมหอยน้อง คำคำคำ ว้าย เต็มกำแล้วพี่น้อง นี่ หอยจูบสามิกเต็มกำแล้วป๊าดหน่วยใหญ่ขนาดพี่น้อง นาลีให้ยังได้บาท นี่หอยเซอรี่ หน่วยเล็ก นี่หน่วยที่สาม นี่ได้เต็มกำแล้วพี่น้องเลย นี่ทั้งหอยสลี่หอยจูบ ทั้งหอยสลี่หอยจูบเนาะได้เต็มกำเลย ฮึบ เยอะหลายเติบแล้ว เก็บหอยจูบพี่น้อง ยามนี้มันก็เข่าขี้ตม มามาหอยพี่น้องมาหาหอยน้ำกัน นี่สามิกได้นี่ บัดเดียวพี่น้องเลย ได้3หน่วยเลย มันอยู่น้ำตมเนาะนี่โอ้บอลเดียวบอลเดียวนี่กะ อ๋อนี่ บอลเดียวได้3หน่วยพี่น้องตัวนี้กะ หางมมันก่อนนะ นี่ตัวนี้ได้หน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่หน่วยนี่พี่น้อง ตีนเยี่ยว นี่พี่น้องเลยเอาน้ำโตไหมเนาะ ว้าวหอยเน่า นี่หอยเชอรี่หน่วยนี่ โอ้โห เน่า นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นบ่เห็นบ่ นี่หน่วยนี้กะ อุงลุงอุงลุง อื้อหือ พอแกงพี่น้องเลย ทั้งหอยจูบเนาะหอยจูบหอยเชอรี่ ขึ้นมาจากหนองแล้วพี่น้องเลย นี่เนาะ นี่หอยสามีก็ได้หลายเติบพี่น้องเลย โดยสำหรับคลิปนี้สามีก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าตะเวนกะใกล้สิตกดินแล้วเนาะฝากเพื่อนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมิกเนี่ยเนาะสำหรับคลิปนี้สาวมิกก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลย สบายดี